แอน ทองประสมเลิศมาก โยคะท่ายากก็มา เท้าตึงแขนเหยียด ฉีกขาเป็นมุมป้าน เรามักจะเห็นแต่แอน ทองประสมครับ ผู้จัดละครและนักแสดงคนเก่ง ที่โพสต์รูปโพสต์คลิปออกกำลังกายลง IG อยู่บ่อยๆครั้ง ล่าสุดนั้นครับเธอลงรูป IG อีกครั้ง พร้อมเป็นรูปนอนตะแคงหลับตัวเหยียดตรง ยกขาข้างหนึ่งขึ้นสูง ปลายมือจับปลายบนเท้า เรียกว่าถ้าทำได้ขนาดนี้ครับ ต้องเส้นยืดมากๆเลยทีเดียว เป็นท่ายากเลยก็ว่าได้ครับ พร้อมกันนั้นครับก็มีนักแสดงสาวอย่างอ๋อมสกาวใจนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่า เออคุณคะ ฉีกขาได้เลิศเก่งมาก มองทางนี้คือยกไม่ขึ้น เรียกว่างานนี้ครับผู้จัดและนักแสดงสาวคนเก่งอย่างแอน ทองประสมนั้น เธอรักการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจเลยล่ะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ